โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่ในเกม Minecraft แล้ว map Bendy and the Ink Machine นะ อันนี้เป็น map อีกรอบหนึ่ง อ่ารอรอเพื่อนจอยเพื่อนจอยเข้ามาแล้ว อันนี้เป็น map ของเพื่อนนะเนี่ย อ่า อันนี้คือเพื่อนกู มึงคนดูไม่ได้เสียงมึงอ่ะ กูคุยอีกเครื่องหนึ่ง อ่าฮีโร่บายสวัสดี มึงกดสตาร์ทเลยกดสตาร์ทเลย อ่า ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ เออกดเลยกดเลยไอ้อย่างที่ผมบอกไปนะ ไอ้ map chapter หนึ่งนั่นอ่ะ มันไม่อันนั้น ผมไม่สามารถเห็นมันอันนั้นได้ อ้าว ไอ้แทนไปคนเดียว อ่ะ ช่างแม่ง teleport แทน teleport พวกเรา โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว เนี่ย มาแล้ว What the fuck เอา กูมองไม่เห็นเชี่ยเลย เอออืมอืมอ่ะ เก็บขวาน เก็บไม่ได้ อ่า มาทางนี้ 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 เสียงมันน่ากลัว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาแล้วพวกเราต้องไปทางไหนอะอ๋อ รู้ละแทน มึงเอาขวานไปจามตรงนั้น เอาขวานไปตีตรงนี้ กด กดตีดิ เนี่ยเนี่ยไอ้ไม้เนี่ย ไอ้ไม้เนี่ย เออ กดตี แล้วกดตีทางลงข้างล่างด้วย เนี่ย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  <laughs> อ่ะ ตีตรงนี้ด้วย นี่หมึก กดตีให้หมดเลย ตีให้หมดเลยสัตว์ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแทน จะได้เข้าไปได้ ก็ถอยอยู่เนี่ย โอ้ย ตีตรงนี้ คือเพื่อนผมไม่ค่อยใช้การได้นะ เพราะมันไม่ใช่ตัวกู เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย อ่ะตีไม่ได้งั้นมึงก็ตีเสา ได้ป่ะ เออ กระจกสีเขียว เออหรือว่าเราต้องไปตรงพลังเวทตรงเนี้ย กดมีอะไรป่ะ ไม่มีเหี้ยเลย What the fuck แล้วเราจะเริ่มเกมยังไง ฮะ ไหน ไหน อ๋อ นี่ไง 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 เจอแล้ว โอเค ไป กู กู อ่ะ กูนำอีกแล้ว กูนำตลอดเลย เกมผีเนี่ย <laughs> กูเจอใครสักคนอยู่ด้านล่างอ่ะ เป็นป้ายด้วย มา กูนำ ไม่มี คิดว่าไม่อะหวัดดีเบนดี้ เบนดี้ นี่ โอ้อีเหี้ยมันเปิดได้ <laughs> เบนดี้เปิดได้ อ่า กูว่าน่าจะมาสับสวิตช์ตรงนี้ อ่า ไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยเบนดี้ มึงตั้งสายเวทเลยเหรอเฮ้ย อ่ะถ้ากูกดตรงนี้ กดปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กูลองไปเปิดตู้ตรงนั้นดิ อาจจะมีอะไรก็ได้ เนาะ อันนี้ตู้แอบ มีตู้แอบด้วย เตรียมมาพร้อมเลยนะ กด กด มีเสียงด้วย เปิดระบบ โอ้ เตาเผา เสียงอะไร เสียงอะไรวะ ทุกคนตามกูมา อย่าให้กูนำคนเดียวดิ มึงตามกูมา มันจะมี story สองอยู่ด้วยนะ มึงเตรียมใจเอาไว้เลย ความหลอนพวกนั้น กดดิ กดใบตอกงาน อืม โอเค อันนี้ทางปกติ เป็นน้ำหมึก ในกล่องมีอะไรไหม วัด อะไรผ่านหน้ากูไป อะไรผ่านหน้ากูไปวะ ฮะ ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างไหน โยนขวานมาให้กูดิ ไหนๆกูก็นำแล้ว กูต้องใช้ขวานอยู่แล้วอะตอนกูนำอะเอาขวานมา เอาขวานมา เอาขวานมาดิ อ่ะงั้นมึงก็เอาขวานมาให้กูอะ เออ มาโยนมา โอเค อย่าบัง อย่าบัง เบนดี้อืมเราต้องมาทางนี้ มันน่ากลัวตรงไหนวะ เสียงเพลงก็ไม่มี เปิด เปิดประตู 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 ใจเย็น ใจเย็น หาสวิตช์สามมัดเหรอ โอเค เดี๋ยวกูขุดทางตรงนี้ก่อน จะได้ไปได้ กูนำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย กูนำตลอดเลย กูเป็นไร กูถึงไม่อยากเล่นคนเดียวไง ถึงกูจะเป็นแฟนเกมผีแต่กูก็ไม่ได้ไม่กลัว กูก็กลัวอยู่บ้างแหละ ทุกคนมานี่ เข้าไปดิ อืม เปิดกล่อง กล่องมีอะไรปะไม่มี เอ่อ อ๋อ อันนี้ห้องฉาย อันนี้ห้องฉายการ์ตูน ตอนนี้นะครับ พวกเราหลงทางแล้ว เราเอ้ย ทุกคน อยู่ไหน ดูข้างบนดิ ข้างบนนั้นเนี่ย โอ้เนี่ย มันมีเพื่อนของเราอยู่ มันมีเพื่อนของเราอยู่ อ่ะ เราต้องหาสวิตช์ตรงนี้แน่นอนเลยว่ะ สวิตช์ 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 เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไร เสียงเหี้ยอะไร ใครมันกดเหี้ยอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว เสียงเปียโน แค่เปียโน อืม กูว่ากลับ โอ้ ติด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 ใหญ่แมงมุม อ๋อ อันนี้กล่อง อ่ะ ทุกคนตามมา อันนี้ห้องเหี้ยอะไรวะ <laughs> มึงกลัวอะไร อ่ะ กลับมาทางเดิมใช่ไหมเนี่ย เออ แล้วว่าต้องหาสวิตช์แถวเนี้ย กูว่ามันไม่มีตัวอะไรอ่ะ chapter แรก Ink Demon ยังไม่มีอ่ะ ปีศาจน้ำหมึกอ่ะ Ink Demon วัด look like อ่ะ มัน มันแปลว่าอะไร แปลดิ แปลดิ แปลว่าอะไร What โอ้อ่ะอ่ะ no กูไม่น่ากดเลย ไม่น่ากดเลย no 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 มา มา มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ มา โอ้ย จับ จับ โอ้ย เยอะจังวะ เยอะจังวะ มึงไม่ใช้มือตบ อ๋อ อันนี้ไงทางออก ไปทางออก ไปทางออก ไปรู้ไปทางทางออกทางออก ปวบปวบ no เปิดไม่ได้ เฮ้ย มันมีสวิตช์ตรงนี้อยู่ เอิมเอิมทุบ ทุบ ทุบไม่ได้ no no งั้น กลับ <laughs> ตกใจไปเลยไอ้เหี้ยแม่งมาเยอะ <laughs> มาแล้ว <laughs> โอ้ย เสียงเพลง อ้า no no กูไปเปิดกล่องทำไม มันน่ากลัวตรงไหนวะ ถามหน่อยดิ ในนี้ไม่มีอะไร หัดใช้มือตบบ้างดิ เปิด เปิด ประตูเปิดไม่ได้ ฮะ ต้องขึ้นเหรอ ไป ขึ้น กูนำอีกแล้ว อ๋อ อันนี้ห้องฉาย control room ห้องควบคุม สวิตช์กด What the fuck เสียง เสียงสุดจะ epic เสียงตูม เนี่ย ได้ยินไหม ได้ยินไหม โอ้โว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 ้เสียง เสียง อ่า เอฟเฟกเสียง มึงอย่ากด อ่ะ กดพ่อไง กูนึกว่าใช้ stand หยุดเวลาไอ้เหี้ยเสียง อ่ะอ่ะมาจากไม่แก้ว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  มาเป็นซอมบี้ มาเป็นซอมบี้ธรรมดา ไม่อะมาเยอะชิบหาย ไม่พูวิน <laughs> ฮีโร่บายมึงตาย <laughs> อืมวับ ไอตรงนี้คืออะไรวะ เนี่ย ทุกท่านหากใครรู้ทางไป ก็สามารถบอกได้ <laughs> กูไม่รู้ว่ากูต้องไปไหน เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ เตาเผา ทุกคนอยู่ไหน เราว่าเราต้องไปทางนี้อ่ะ ทางนี้แหละมั้ง ทางเนี้ย เราว่าเราต้องไปทางนี้ เนี่ย อันนี้ทางที่พวกเรามาแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ยังไม่มา ยังไม่มา ลองกดดูดิ อาจจะมีอะไรก็ได้ อุ้ยน้ำมึง เฮ้ยห้อง เฮ้ยอันนี้ห้อง Ink Machine ใช่ป่าวะเออไม่ใช่อันนี้ห้องทำการ์ตูน เปิดไม่ได้แล้วกูจะย่อทำไมอ่ะ ไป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  It's time to be อะไรวะ believer ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืมกูต้องไปจริงดิทางเนี้ย บุ้มบุ้มอืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม เปิดประตูไม่ได้ขึ้น เสียงเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้ว คุ้มกันหลังกูด้วยคุ้มกันหลัง อย่าเงียบดิเฮ้ยอย่าเงียบทำไม อย่าเงียบอย่าเงียบ โอเคตอนนี้ผมไร้การเชื่อมต่อจากเพื่อนผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะเป็นตาไร้ดียังไง คือเสียงเพื่อนตอนนี้เงียบมากเลยผมต้องนั่งคุยคนเดียวอีก <laughs> no อย่าเงียบดิ อ้าวเราต้องกดอะไรวะนี่กด อ๋ออันนี้ห้องเครื่องอธิบาย มา เอ่อกูแปลไม่ออก แล้วผมต้องไปทางไหนอ่ะผมไม่รู้เนี่ย ทางนี้ปะวะ อันนี้ห้องทำการ์ตูนอ่ะคิดว่าหน้ามันจะไม่ใช่มั้ง เนี่ยเก้าอี้สามารถเปิดได้สุดยอดไปเลย เอาแล้วกูสามารถทุบภาพ <laughs> กูทุบภาพได้ epic มากเลยว่ะ เอ๊ะแล้วเราจะ ไปยังไงวะ เออทุบได้เอ้ยอันนี้ปะวะ ไม่เห็นมีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มันมีเสียง เป็นเสียงของเครื่องจักรอันนี้อะไร เราต้องทำอะไรวะ ฮะพวกนายคิดว่าพวกเราต้องทำอะไร เออกูพูดกับมึงไม่ได้นี่หว่ากูไม่ได้เสียพวกมึง โอ้ยเหี้ย No game over ตีกรีพอส โอเคกูกลับมาแล้วกูเกิดมาแล้ว อ่ากูตาย เสียงเพลงสุด epic มากกูว่าไปเล่นตัวเกมจริงยังจะดีกว่า โอเคโอเคมุ่งหน้าสู่ทางออกอืม คือเล่นเนี่ยคือกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะ คือกูโหลดเกมมาปุ๊บกูเล่นปั๊บเลยอ่ะคือกูไม่สนเหี้ยอะไรอ่ะโหลดมาปุ๊บกูเล่นปั๊บเลยอ่ะ นอแทนเนาะ เปิดประตูเปิดประตูขึ้นไม่ได้ what the fuck เออ แทนถ้ามึงได้ยินกูมึงกระโดด ถ้ามึงได้ยินกูมึงกระโดดแทนแทนโอเคมันไม่ได้ยินกู เนี่ย ห้องอะไรวะ เราต้องทำอะไรกับห้องนี้ปะ เช่นกดปุ่มตรงนี้ วัด เฮ้ย เราต้องทำอะไรอะ ตรงนี้มีอะไรปะ ใครที่สามารถรู้ว่าพวกเราต้องไปทางไหน ผมว่าต้องไปทางนี้แหละ เออ แต่มันหาสวิตช์ไม่เจอนะ ต้องไปทางนี้แหละ ทางเนี้ยมันหาสวิตช์ยังไงวะ นี่ปะ ไม่ใช่ นี่เสียงเครื่องดนตรี หรือว่าทางนี้ โอ้ยเหี้ย no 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 ตัวเล็กก็แม่งเอ้ย กูว่านะ มาห้องนี้แล้วเปิดตรงนี้ ประตูไม่เปิดเว้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ พ่อไงอย่าเปิด เสียงดัง เราต้องไปทำอะไรวะ สวิตช์มันหายไปไหนอะ เออ อยากรู้แค่สวิตช์อะ สวิตช์อะ เนี่ย ประตูนี้ก็ไม่สามารถเปิดได้ กูต้องทำอะไรบางอย่างปะ หรือว่า ใช้มือดีปะ มืออะ น่าจะต้องใช้มือหรือมั้ง ไม่แน่ใจนะท่าน จะไปเปิดอะไรก็ซาวเนี่ย อ้าว อยู่ไหน เอ้า เปิดได้แล้วเหรอ เปิดได้แล้วเหรอ อ่ะ กูว่าแล้ว ต้องใช้มือจริงๆด้วย มันใช้มือเปิดไม่ได้อ่ะ ผมว่ามันต้องมาห้องควบคุมนี้แหละ เออ แล้วก็ใช้อะไรไม่รู้เปิดอ่ะนะ อืม คือมันไม่ได้มีแค่ story เดียว มันมีเป็นหลาย story แม่งมาจากไหนเนี่ย ฮะ โอ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก กูจะตายเพราะมึงนี่แหละ ตัวเล็กเอ้ย กูก็ไม่ได้หันหน้าได้ขนาดนั้น เปิดประตูได้ไหมเนี่ย มึงเปิดให้กูออกไปดิ ใครมันเปิดเพลงวะ หาอะไรไปยิ่งไม่เจออะไรเลยเนี่ย เจอแต่ใบตอกงาน ว่าต้องขึ้นทางนี้วะ ขึ้นปุ๊บขึ้น ขึ้นทางนี้เปล่าท่าน ผมไม่รู้นะ Part นี้งง งงทั้ง part เลย <laughs> God damn it หากใครรู้วิธีไปอ่ะ ก็สามารถบอกผมได้นะ คือผมต้องการจบเกมนี้ให้ได้ ต้องจบใน Minecraft ให้ได้แหละ นี่ทางนี้ใครมันไปกดเชี่ยอะไรวะ ไม่งออกมากันเต็มเลยเหี้ย ซอมบี้นะมาจากไหน ซอมบี้นะมาจากไหน เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย อืม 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 มือมือตัว ผมบอกว่ามันมีมือด้วย เอ้ยเหี้ย กูไปอะ กูไปอะ อิงดีมอน ไปก็ได้ โนเพื่อนกู ผมไฟไม่ค่อยเก่ง กูโดนเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้า ห้อง ไอ้เชี่ย โอเค งั้นขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละ หากเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง MR. R ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละ หากใครรู้วิธีผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ